มื้อนี้ก็อยากกินตำแตงอีกแล้วพี่น้อง ไปหาเลาะสวนเลาะทุ่งเลาะท่ากันนะ ได้แล้วได้บักแตงสดๆจากสวน บักแตงสดๆจากต้นมาบัดนี้พริกกระเทียมโขลกโป๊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 กลงไปสับบักแตงโป๊ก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 เชาะเชาะเชาะโป๊ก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  สับสับเชาะเชาะสับเชาะเชาะลงไปค่ะเอาเลยบัดนี้มาติดตามความแซ่บความนัวความอร่อยได้เลยบัดนี้ สับโป๊ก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 ลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศใส่ลงไปผงนัว น้ำปลาร้าสูตรหนึ่งบวงหนึ่งบวงสองน้ำปลาร้าสูตรสองบวงที่หนึ่งบวงที่สองใส่ลงไปน้ำปลาร้าสองบวงเพิ่มความเข้มข้น อันนี้ก็ใส่บักนาวบัดนี้ บีบจวบพวนโคเลโคเลโคเลควบเหยาะควบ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 ปั๊บปั๊บปั๊บโคเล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 ปั๊บ คว่ำลงจานค่ะโอ้ยกลิ่นความแซ่บความนัวกำลังมา มาเด้อไผอยู่แถวนี้มาแซ่บๆนำกัน